ดูใจกันมาออมๆมาสองยกยกนี้ ไม่ต้องคิดถึงออมสินแล้วครับ เดินเข้าหาแล้ว ดากี้ ดูอาวุธยังติดติดขัดขัดแล้วครับ รุ่งเพชรถีบยาเอาไว้ ดากี้ขยับขยับยังไม่มีจังหวะครับ ดูในครับ เตะซ้ายนำลังต่อยขวา ก็ที่บริเวณซี่โครงแล้วล่ะครับซี่ข้าง โอ้ยหมัดของรุ่งเพชร หลักๆนี่หมัด คมอยู่แล้วครับรุ่งเพชร เตะเกี่ยวล่าง ดากี้เดินหาเตะขวา
ดูครับ เดินทางมาถึงช่วงยก3แล้วครับดากี้ครับหวดด้วยขวาจิ้มขวาครับเอาแล้วครับ วางขวาไปรุ่งเพชร
แน่ เกี่ยวไม่ติด
เอาแล้วครับถีบซ้ายพี่เดิงบาทารูพักแม่ ดูครับ ขยับขยับขยับดากี้ว่ายังไงครับ
มวยเพชรบูรณ์นี่ กระ
อ้าวจิ้มท้องก็มีสะดุ้งเหมือนกันครับ นี่ครับ
เร้าใจกว่าที่ผ่านมานะระดับคู่นำรายการแล้วดากี้เดินปุ๋ยหมัดของรุ่งเพชร กล่อมคู่ต่อสู้หลับมานักตอนนักแล้วบัดนี้ดากี้รวบในรวบล่าง กระอุ้มไต่ปีกตีหน้าขาไว้ก่อน กระตีให้เคล็ดตีให้ยอกแม่ เสียจังหวะไปเองสังงั้นแล้วรุ่งเพชร ดูลักษณะ ดากี้ รวบอีกแล้วตีหน้าขาวอีกแล้วโอ้ย้ำบ่อยๆก็ไม่ดีเหมือนกันครับโดนอย่างนี้รุ่งเพชร แม่ ย้ำแผลเดิมยิงหมัด รุ่งเพชรเดินคู่วางแข้งขวาแข้งซ้ายต่อยหมัดขวา ดากี้ต้องบล็อกให้ดีครับ กระตกแขนห้อยเมื่อไหร่เป็นเรื่องเอาละมา เกลือจิ้มเกลือแล้วครับน้ำยอกต้องน้ำปง รุ่งเพชรวางแข้งดากี้ต่อยขวา รุ่งเพชรตบได้มาซ้าย ดากี้สับได้ศอกขวาล็อกในล็อกสับหายแรงตีย้ำที่แผลเดิมครับหน้าขามานิดหนึ่ง หมัดสกัดอยู่ไม่อยู่ดูครับ ดันมา อยากจะบิดหมุนดากี้ตี หนักเบาแล้วเขย่าไว้ก่อน เอาละครับ ดูมันจะได้ใจครับหมัดของรุ่งเพชร อยากจะดันแล้วดันไม่ไปครับรุ่งเพชร ดากี้ย้ำแผลเดิมนะครับ
ครับ นี่ครับ แดงรุ่งเพชรน้ำเงินดากี้เพชรบูรณ์กับโคราชครับ
โอ้ ต้องตัวเองซะแล้วครับ รุ่งเพชรขยับขยับดากี้เตะซ้ายอุ้ยลึกอีกนิดเป็นเรื่องแล้วครับ ยับแต่อาวุธ เอาคืนครับแม่ มีขยับครู เอาคืนล็อกโหนตีไหมตี อุ้มไว้ พลิกมา ตีโต้เด้งมา พี่เลี้ยงยกสุดท้าย ชนะทั้งคู่ครับสมันเกอเสมอกัน